มา บัวเซิร์ฟเกาหลีที่ปาลีบอกว่าเก่งมากๆ เป๊ะมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเล่นยังไง
A big hug for large friend.
ลองสังเกตว่าเขาจะฮิวทุกๆ50หน่วย ลองสังเกต Elo คืออะไรก็คือ rank เนี่ยแหละน้องใหม่ แต่เป็น rank ที่ซ่อนอยู่ครับ อ่ะเราจะจับสังเกตเขาทีละอันนะ เพื่อให้เราแบบเข้าใจว่าเขาทำอะไรบ้าง เขาจะปล่อยฮิวประมาณช่วง50หน่วย เนี่ย40 50 40 50เนี่ยจะอยู่ประมาณเนี้ยเขาจะฮิวแบบ40 50 40 50เห็นไหมมันจะเฉลี่ยเลยนะ45 45 45เฉลี่ยบ่อยๆอ่ะคือ45แต่ถ้าศัตรูมันยังไม่ได้ทำอะไรเพื่อนเลยอ่ะก็จะฮิวตอน ที่ชาร์จไปแล้ว
Stay near.
เห็นว่าปาลีจะโดนหินเลยกดดึงเพื่อทำให้ปาลีไม่โดนหิน อันนี้ save ดีมาก เขาเรียกว่าเป็นการ save เพื่อยกเลิก skill ศัตรู เอา skill ช่วยไว้ยกเลิก skill ศัตรู แต่อันนี้คือไม่รอดเพราะว่าโดนเสริมด้วย ulti ซิกมาถูกไหมครับ หลังจากนั้น ปาลีตายอยู่แล้ว เขารู้ว่าตัวเองจะโดนโฟกัสต่อ เพราะว่าศัตรูเป็นซิกมากับเทเซอร์ เขาเลยโยนบัวเพื่อ save ตัวเอง ปุ๊บ แล้วซิกมากับเทเซอร์เนี่ย มีความสามารถในการพังบัวที่ค่อนข้างช้า พอเขายื้อได้ประมาณนึงเนี่ย เขาก็กด dash หนี แล้วก็รอเพื่อนมาช่วย จริงๆเมื่อกี้ถ้าจะให้ดีนะ ถ้าผมเกาให้เขามากกว่าเดิมนะ ถ้าผมเป็นโค้ชเขานะ ผมจะแนะนำให้เขา dash เข้าห้องนี้ แต่เขาไม่ได้คิด นะครับ อันนี้มีปัญหาเรื่อง map
Back in one piece.
บัวหนีจากเทเซอร์ พอเทเซอร์เมินปุ๊บลงมาเล่นต่อ ฮิวเพื่อน ใช้ skill shift เป๊ะมากเลย ลองสังเกตวิธีการใช้ skill shift ของเขานะ ที่เราต้องศึกษานะ ถ้าเราอยากเล่นบัวแล้วใช้ skill shift รอด ให้เรา shift แล้วพาตัวเองไปอยู่ตามขอบเห็นไหม ปุ๊บเขาพอเขาโดนเทเซอร์ไล่ปุ๊บเขาอยู่ขอบ แอบเขาพาตัวเองแอบหลังเสาปุ๊บ ศัตรูไล่เขา dash เข้าขอบอีกรอบนึง เห็นไหมเขาหลบหลบหลบขอบแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลบเป๊ะมากเลย
That should do it.
เวลาเจอเทเซอร์เขามักจะใช้บัวนะลองสังเกตเขาจะใช้ดอกบัวก่อน แล้วพอเขาไม่ไหวเนี่ยเขาจะถึงจะ dash ไปตามกำแพง map จังหวะเมื่อกี้ใช้ ulti เพราะว่าทีมจะต้องชนะ จังหวะเนี้ย คือเนี่ยจังหวะเนี้ยเขาเห็นว่าปาลีอยู่ใน point ศัตรูมีด้วยกัน3ตัวแล้วดูมฟิตกำลังลง อ่ะ เขาก็เลยกด ulti เนี่ยเพื่อ heal ดูมฟิตและ เป็น ulti ที่บล็อก damage
Life protects life.
เซนยาต้าที่นาโนเพื่อให้ดูมฟิตอ่ะไม่โดนเซนยาต้ายิงด้วย อ่ะ เห็นไหมเซนยาต้าก็เลยโดนขังไปด้วยเลย เป็น ulti ที่ดีครับ timing ค่อนข้างดี
Bounding forth. Some healing?
พี่พุทธจอโน้ตบุ๊ก144 เฮิร์ตซ์ต่อจออีกอันนึง75 เฮิร์ตซ์แล้วเล่นเกมด้วยมันจะประมวลผลจอไหนประมวลผลแยกจอครับ จอใครจอมัน อย่างพี่ตอนนี้พี่เสียบ144 เฮิร์ตซ์จอหนึ่ง240 เฮิร์ตซ์จอหนึ่งเวลาพี่เปิด full screen ไม่เวลาพี่เอาเกมไปอยู่จอไหนเราจะใช้เฮิร์ตซ์จอนั้นครับ
Irrepressible.
ดันรถเพราะว่าบัวไม่มีความสามารถในการช่วยเพื่อนสู้เนาะนอกจากฮิลอย่างเดียว
Feeling better, I hope.
อันนี้ทำได้แค่ฮิลเพื่อนทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้บัวมันมีแค่นี้อยู่แล้ว ย้ำเลยนะว่าบัวเป็นตัวละครที่เก่งเมื่อเพื่อนสามารถแบกบัวได้นะคล้ายๆกับเมอร์ซี่ เพื่อนโดดไป เห็นที่เขาเล่นไหมพอเพื่อนโดดไปปุ๊บบัวจะเซตตำแหน่งตัวเอง ให้สามารถดึงเพื่อช่วยเพื่อนได้
ล่องไปกับสายลม
โดนศัตรูล้วงกดบัวก่อน กระโดดพาตัวเองเขาใช้ map เป็นด้วยนะเนี่ย ไฟเนี่ย คือเขาโยนบัวเพื่อ save ตัวเองจาก Tracer ถูกไหมครับหลังจากนั้นเขาเห็นว่าซอมบ้า hack เขาก็เลยโดดขึ้น high ground แล้วก็หันไป heal เพื่อนทันที ก็คือเพราะว่าตัวเองรอดแล้ว แสดงว่าถ้าเราอยากเล่นบัวก็ต้องมันก็ต้องคล้ายๆกับเมอร์ซี่อยู่เรื่องนึงคือเราต้องเอาตัวรอดเก่งไม่งั้นบัวก็ไม่เก่ง แต่จริงๆบัวก็ไม่เก่งอยู่แล้วนะ เขาเห็นปาลีเดินไปฝั่งนู้นซึ่งพอปาลีเดินมาฝั่งนี้เนี่ย พอปาลีเดินไปฝั่งนี้เนี่ย เขาก็ต้อง เซตตัวเองอ่ะให้พร้อมจะดึงช่วยชีวิตปาลีด้วย ซึ่งคนเล่นบัวส่วนใหญ่อ่ะ ชอบเดินตามเซนยาต้า เลยทำให้พอเซนยาต้าโดนอ่ะเขาโดนไปด้วยแล้วเขาช่วยเซนยาต้าไม่ได้แต่ดูเขายืนนี่เห็นไหม เขายืนในที่ที่พร้อมจะดึงเพื่อนไปอยู่ในเพื่อนไปอยู่ในตำแหน่งที่ safe เราเล่นต่อได้การดึงเพื่อนต้องดึงแล้วเพื่อนเล่นต่อได้นะอย่างจังหวะเนี้ยดึงมาแล้วปุ๊บ ถ้าดึงนะปาลีจะเล่นหลังกำแพงนี้เราเล่นต่อได้กดดันศัตรูต่อได้ช่วยดูฟิตต่อได้ ไม่ใช่ดึงแล้วแบบหลุดออกสุริยะจักรวาลไปเลยอะแต่เขาเลือกที่จะไม่รีบดึงเพราะอะไรเพราะปาลีไม่โดน damage เลยเขาเลยไม่จำเป็นต้องดึง ไม่ panic อะพูดง่ายๆไม่ panic ค่อยๆคิดค่อยๆทำ พอปาลีเดินเข้าไปข้างในแล้วอ่ะเขาถึงจะเดินเพราะเขารู้ว่าถ้าเขาเดินเข้าไปเขาจะช่วยเซนยาต้าไม่ได้เขาเลยต้องเดินทีหลัง เขาเลยต้องเดินทีหลัง เทเซอร์ล้วงเขา เพื่อนกด Transcendence เขารีบวิ่งเข้าหาเพื่อนเพื่อให้ตัวเองรอด
Life protects life.
กลาง ulti เพื่อเคาน์เตอร์เทเซอร์ตัวเดียวถามว่าคุ้มไหม เขามองว่าชีวิตตัวเองคุ้มกว่าต้นไม้นะ ถามว่าจำเป็นไหม ขึ้นอยู่กับ fight อย่างทำไม fight นี้เขาถึงยอมที่จะเสีย ulti เดียวเพื่อยื้อชีวิตตัวเองเพราะมันคือ fight ปลาย point ถ้าเขาตายเท่ากับปาลีมีโอกาสตายแปลว่าตายหนึ่งคนอาจจะส่งผลทำให้ตายสองคนเขาเลยเลือกที่จะไม่ตาย ซึ่งมันเป็นการตัดสินใจที่ถูก ในระดับ rank Grandmaster Grandmaster ต้องคิดอย่างนี้อยู่แล้ว ชีวิตเดียวส่งผลถึง2ชีวิตอะไรเงี้ย
Take cover. The tree's gone.
ทุกครั้งที่เทเซอร์ล้วงเขาจะมีบัวโยนใส่ตัวเอง แล้วก็จะฮิวเฉลี่ย50อันเนี้ยสองอย่างเนี้ยที่แบบเห็นแล้วเป็นพฤติกรรมชัดเจนว่าทำบ่อยมาก เป็นพฤติกรรมประจำของเขา แต่ถ้าศัตรูไม่ฮิวเลยเขาก็จะฮิวค้างเอาไว้ แล้วเขาค่อยค่อยฮิวดึงเพื่อนที่โดนหลับใช้บัวให้เพื่อนที่โดนหลับด้วยรอด แต่ก็ตายอยู่ดีเพราะว่า จุดที่ดึงมายังอยู่ในจุดอันตรายอยู่ แต่ว่าเลือกดึงไม่ได้นะเพราะว่าจังหวะนั้นปาลีหลุดตำแหน่งเองเลยดึงได้ไม่เยอะมากนะครับ ดึงตัวเองขึ้นไปข้างบนในจังหวะที่เพื่อนสู้เพราะว่าโดนล้วงด้วย ทำให้สามารถฮิวช่วยเพื่อนได้
Some healing?
ผมอธิบายให้ฟังทำไมปาลีถึงเล่นเซนยาต้าคู่กับบัว อันนี้เป็นจุดอ่อนของบัวเลย บัวเป็นตัวละครที่ provide หรือมอบ damage ให้กับเพื่อนไม่ได้ไม่สามารถเสริมเกมลุกให้กับเพื่อนได้เลย ปาลีเลยแก้ปัญหาโดยการเล่นเซนยาต้าคู่กับบัวเพื่อทำให้ทีมมี damage มากขึ้น ไม่อย่างนั้นตานี้คือฆ่าใครไม่ตายแน่ๆฆ่าดูมฟิไอฆ่าซิกมาไม่ตายล้วงอาณาไม่ตายเพราะว่า damage มันน้อยเกินไปนะครับ
Brimming with firelight.
เนี่ยทำได้แค่เนี่ยเพื่อนโดนล้วงฮิวฮิวฮิว ฮิว50ลองสังเกตฮิว50 50 45 50อยู่แค่เนี้ย ชาร์จประมาณนี้ ลองไปเล่นดู ถ้าเกิดใครจะเล่นบัวฮิวลองฮิวประมาณนี้ดู
You're better off with me.
ดึงเพื่อนที่ เมื่อกี้เขาดึงดูมฟิตเนาะ อ่ะดู detail ว่าทำไมเขาถึงดึงดูมฟิต
ล่องไปกับสายลม
ดูมฟิตโดน hack หนีไม่ได้ไม่มี skill หนี แล้ว จังหวะเนี้ย เขาเลยต้องดึง
You're better off with me.
ซึ่งการดึงอ่ะดีนะ ทำให้ซิกมาต้องกด ulti เพื่อจะฆ่าดูมฟิตต่อ
Burn with me.
แล้วดูมฟิตเนี่ยมี ulti หนี ulti ซิกมา แล้วก็เลยรอด fight เนี้ยบัวเล่นค่อนข้างดีนะดีมากเลยจังหวะดีมาก กด heal ค้างไว้พอเพื่อนเลือดลด heal 50 50แทบจะเป็น rhythm ของเขาเลยนะ heal 50หน่วยอ่ะ เป็น rhythm ประจำของเขาเลย
Life protects life.
กด ต้นไม้
Come here,
กดต้นไม้ฮิวที่รถเพราะว่าเห็นว่าตัวเองฮิวไม่ทัน คือเมื่อกี้ที่เขากดต้นไม้เพราะอะไรเพราะว่า เขาอ่ะ ต้องฮิวเซนยาต้าในขณะที่ดูมฟิตก็ต้องการฮิวด้วยถ้าเขาพึ่งฮิวตัวเองอ่ะมันไม่พอเขาเลยเลือกที่จะกดต้นไม้เพื่อฮิวดูมฟิต
Life protects life.
แล้วเขาอ่ะหันไปฮิวเซนยาต้า
Brimming with biolife.
จริงๆแล้วถ้าจะให้ดีอ่ะเมื่อกี้เขากดต้นไม้ใช่ไหมฮิวดูมฟิตแล้วเขาต้องหันไปฮิวเซนยาต้านะจะดีกว่านี้ เห็นไหม แต่ดีที่มีดึง ถ้าเขาไม่ยืนอยู่ในตำแหน่งที่ฮิวได้อะเมื่อกี้เขาเล่นผิดแต่เขามีดึงเพื่อแก้สถานการณ์ตรงที่ว่าปาลีต้องการฮิวอันนี้เลยดีกับปาลีมากเพราะว่า หลักการเล่นบัวที่ถูกต้องนะคือเพื่อนต้องรู้วิธีการเล่นบัวทำไมปาลีถึงยืนแหลมแบบนี้เพราะ เขาต้องการใช้ประโยชน์จากบัวครับบัวเนี่ยเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ก็คือส่งโปเกมอนน่ะที่สามารถฆ่าศัตรูได้อะไปฆ่าศัตรู แล้วดึงโปเกมอนของตัวเองอะ กลับไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยเมื่อโปเกมอนของตัวเองอะ มีโอกาสที่จะโดนฆ่า นั่นเอง โดยจุดที่ดึงเนี่ยจะต้องเป็นจุดที่โปเกมอนของตัวเองเนี่ยอยากจะเล่นอยู่แล้ว นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นดูโอบัวกับ DPS บัวกับตัวทำ damage น่ะก็คือเราบอก DPS ไปเลยว่า ไปเล่นตรงนั้นเลย เดี๋ยวดึงกลับมาในจุดเดิมให้ ซึ่งมันทำให้บัวเนี่ย เล่นยาก เพราะคนส่วนใหญ่อะ ไม่ใช้ประโยชน์จากบัว บัวเหมาะกับ comp ซาเลียไหมคำตอบคือไม่ครับเพราะว่าซาเลียเป็นตัวละครที่ถอยไม่ได้ ซาเลียเป็นตัวละครที่ต้องเดินมากกว่า ซาเลียต้องเล่นกับ support ที่ heal แรงแล้วก็ส่งเสริมเกมรุกของซาเลีย speed heal หนัก nano boost
I'll see this through, no matter what.
บัวจะเหมาะกับ comp ที่เล่นแบบแมลงสาบมากกว่าครับคือเยอะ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 แยกกันเล่น เยอะๆเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเห็น
Feeling better, I hope.
comp แมลงสาบไหมคนนึงเล่นจุดหนึ่ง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  แบบเนี้ยบัวเก่ง ไม่ใช่เนี่ยไม่ได้บัวเก่งบัวไม่เคยเก่ง แบบเนี้ยบัวถึงเล่นแล้วมันน่ารัก ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี
Up and at 'em. Let's push them up the point, yes?
ทุกครั้งที่โดน Tracer โยนดอกบัวก่อน แล้วก็หันไปฮิวเพื่อน เห็นไหม ดูการแยกเล่นของทีมเขามันทำให้บัวไม่โดนโฟกัสไปด้วยเพราะว่าเขายืนแยกกัน
Bounding forth. Sniper ahead. Be careful.
เนี่ยเห็นไหมโปเกมอนของเขาเนี่ยไปเล่นยืนในตำแหน่งเสี่ยงเพื่อยิงศัตรูพอเขาเห็นว่าโปเกมอนตัวเองอ่ะยืนตรงนั้นไม่ไหวแล้วเขาก็ค่อยดึงกลับมาในจุดที่แบบปกติแล้วเล่นอ่ะโซเจอร์จะมักจะเล่นตรงนี้ถูกไหมเพราะมันยิงกดดันได้ทั้ง
Here.
point ทั้งตรงนี้ อ่ะ อุ้ย เสียงดังเลยกัน อ่ะ เพราะนั้นถ้าเราอยากเล่นบัวเป็นอ่ะเราต้องรู้ว่า DPS อยากเล่นตรงไหนด้วยนะ เราถึงจะเล่นบัวได้ดีในระดับหนึ่ง ใช้ดอกบัว counter ulti ซิกมาไม่ใช่ ulti ซาเลียแล้วใช้ต้นไม้ counter ulti ซาเลีย fight นี้บัวแบก โคตรแบกเลย ทำให้ซาเลีย Tracer combo ด้วยกันไม่ได้ เพราะยกศัตรูไปอยู่สูงเพราะยกเพื่อนอยู่สูงจน Tracer โยน power bomb ไม่ได้และ วางต้นไม้ counter damage ซาเลียบล็อก damage ซาเลียได้ เนี่ยเห็นไหมเขายืนในตำแหน่งที่พร้อมจะดึงเพื่อนกลับไปอยู่ในจุดที่ดีแล้วให้เพื่อนกลับไปเล่นใหม่ ซึ่งซิกมาเนี่ยเดินสร้างพื้นที่ให้เขา แล้วบัวก็พร้อมที่จะดึงเพราะว่าซิกมาเริ่มไม่ไหวแล้ว พอเขาดึงกลับมาซิกมาเลือดเต็มเล่นต่อ คือการดึงของบัวต้องมั่นใจว่าดึงแล้วมันไม่ทำให้ทีมเสียจังหวะนะแต่ความน่ากลัวของการดึงแท้งคืออะไรครับ เมื่อเราดึงแท้งทีมเราจะเสียพื้นที่ เพราะว่าแท้งคือคนที่ค้ำพื้นที่เมื่อแท้งถอย ทุกคนที่อยู่ใน team fight จะถูกโฟกัสแทนแท้ง แล้วก็คือจะตายทีละคนเห็นไหม เนี่ย DPS ตาย2เลยเพราะว่าแท้งถูกดึง นี่เป็นข้อเสียของบัวนะทำไมผมถึงไม่ค่อยเชียร์ให้เอาบัวไปดึงแท้ง เพราะเวลาบัวดึงแท้งอ่ะ ผลลัพธ์มักจะออกมาประมาณนี้ เราเลยเล่นบัวเพื่อดึง support หรือ DPS ที่เล่นเสียงมากกว่า แต่จังหวะนั้นมันจำเป็นที่ต้องดึงแท้งอ่ะเพราะว่าแท้งคือแบบยืนไม่ไหวแล้ว ต่อให้ดึงคนอื่นก็ผลลัพธ์เดิม
It's not embarrassing if you're shameless. Let's put a stop to that payload. That should do it.
แต่ตอนนี้เห็นใจซิกมานะ ซิกมาต้องเล่นกับ support heal น้อย2ตัว โอเคซิกมาเปลี่ยนเป็นดูมฟิตปารีเปลี่ยนเป็นคิริโกะอันนี้ดี เพราะว่า heal พอแล้ว damage ก็มีด้วย ช่วงนี้คิริโกะรู้สึกว่าทำ damage แรงนะ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า แต่เล่นเล่นทีไร damage เท่ากับ DPS ทุกทีเลย และ heal เท่ากับ support อีกคนหนึ่งด้วย แอบคิดว่าคิริโกะเป็น meta แล้ว แล้วผมก็คิดไม่ ผมว่าผมคิดไม่ผิดนะ ผมให้คิริโกะเป็น meta จริงๆนะ meta support รองนะ แต่เล่น support หลักได้ไหมเล่นได้ ก็เล่นได้ แต่ถ้าเล่นเล่น เล่นคิริโกะ support หลักต้องมั่นใจว่าตัวเอง ไม่มีแท้งที่แบบรับ damage ตลอดเวลา ดึงเพื่อช่วยเพื่อนจากซาเลีย รู้ดูสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นนะ ผมรู้สึกว่า Lifeweaver คนเนี้ย คำนวณ ulti เป็น ดูจากตรงไหน ทุกครั้งที่ซาเลียมี ulti เขาจะไม่ยืนอยู่ในระยะ ulti ซาเลียเลย เขาจะ ยืน ในตำแหน่งที่พร้อมจะดึงเพื่อนออกจาก ulti ซาเลีย เพราะเขาเดาว่าเพื่อนจะโดน ulti ซาเลียแน่ๆ และเขาไม่โดน
The payload is advancing.
เพื่อที่เขาจะได้เอา skill ดอกบัวกับ skill ดึง save ชีวิตเพื่อน
The warmth of firelight.
หมายความว่าไง หมายความว่าคนเล่นซาเลียต้องไอคนเล่น Lifeweaver ต้องคำนวณ ulti เป็นด้วย ยากละ ใช่ไหมเริ่มยากละ heal 50 heal 50ใช้บัวเขาเพื่อเอาตัวรอดจากตัวล้วง
I prefer the payload was
ใช้ ulti กับดึง counter skill ศัตรู
better.
นับ ulti เป็น เพราะว่าถ้านับ ulti ไม่เป็นจะใช้ดึงมั่ว จะใช้ดอกบัวมั่ว
By the side.
แต่เมื่อเขานับ ulti เป็นเขาจะรู้ว่า โอเค fight นี้ ไม่ควรใช้ดอกบัวนะ
Air call.
เพราะว่าต้องเก็บดอกบัวไว้ counter ulti นั้น ulti นี้ fight นี้ไม่ควรใช้ดึงนะ เพราะเทเซอร์มีระเบิดมี ulti เราต้องเก็บ skill ดึงไว้ save เพื่อนที่โดน ulti เทเซอร์
New kill. This helps.
เชื่อยังว่านับ ulti เป็น
Let's put a stop to that payload. Windborne.
Something for the sting.
ดึงรถฮอกที่เข้าไปสร้างพื้นที่แล้วกำลังจะโดนลุมตายให้รอด
I have you.
อุบลว่าไงครับ แต่ ทำไมถึงแพ้ครับไฟนี้ Have you taken a shower yet? Not yet. Not yet. Not yet, my darling. ทำไมไฟนี้ถึงแพ้ เพราะว่าเขาดึงแท้ง ทำให้ไม่เหลือพื้นที่แล้ว แล้วทีมเขาเนี่ยเป็น Soldier ที่ต้องการพื้นที่ เป็น Widow ที่ต้องการพื้นที่ ถ้ารถฮอกถอย แปลว่าทุกคนไม่มีใครเล่นได้เลย
Life protects life. Brimming with firelight.
Fight นี้ถามว่าบัวพลาดไหมบัวไม่ได้พลาด พลาดตรงที่ Roadhog
Find cover.
ทำให้ตัวเองต้องโดนดึงแล้วเสียพื้นที่ทั้งหมดเลย
Better.
นะ Really really ครับ no cap เลยครับ no cap เลยที่รัก ไม่ได้ล้อเล่น <laughs> พี่พุทธลูโซ่จำเป็นต้องเกาะกำแพงเก่งไหมจำเป็น ถ้าเล่นลูโซ่แล้วเกาะกำแพงไม่เก่งลูโซ่ตายง่ายมาก
Let's put a stop to that payload.
แล้วก็ไม่สามารถเลือกตำแหน่งเล่นได้ เพราะว่าไต่กำแพงไม่เป็น
The warmth of firelight. Come here, will you?
อยากรู้ว่าลูโซ่ไต่กำแพงเก่งอ่ะลูโซ่อันดับหนึ่งของโลกอ่ะเล่นยังไง ไปดูสตรีมเมอร์ที่ชื่อว่าไม่ใช่สตรีมเมอร์ pro player ที่ชื่อว่าชิโย CHIYO stream บ่อยด้วย เล่นลูโซออก stream บ่อยด้วย เล่นลูโซแบก rank ด้วย เป็น pro player คนเดียวที่ชอบเล่นลูโซไต่ rank คนอื่นไม่ทำเพราะอะไร เพราะลูโซเนี่ยแบก rank ไม่ได้ แต่คนเนี่ย เป็นข้อยกเว้น เล่นลูโซทำ damage ได้เท่า DPS heal ได้เท่า support อีกคนนึงไต่กำแพงเก่ง หาดูยากมาก คนที่เล่นลูโซแบบนั้นเนี่ยหาดูได้ยากมาก พี่พุทธฝึกนับ ulti ยังไง พี่พุทธจำปริมาณ damage กับ heal ของตัวละครทุกตัวในเกมครับ ยกตัวอย่างเช่นอา นา
You're better off with me.
ถ้าเมื่อ heal บวก damage ครบ 2,000 จะมี ulti พี่พุทธก็จะดูว่าครบหรือยัง ถ้าครบแล้วก็พี่พุทธก็เลยบอกเลยว่ามี ulti แต่ถ้าเกิดว่าเขากด ulti ตอนทำ damage กับ heal ครบ 3,000 แปลว่าเขาจะมี ulti อีกทีตอนทำ damage และ heal ครบ 5,000 วิธีที่พี่พุทธใช้อ่ะมันจะเหนื่อยหน่อยนะ เพราะว่าเราต้องกด tab เช็คตลอดเวลา เราต้องมีความจำที่ดีตลอดเวลา เพราะว่าลืมไม่ได้เลย ลืมนิดเดียว ถ้าพี่พุทธลืมแค่ตัวเดียวนะ กระชากทั้งหมดเลย ก็คือจะเพี้ยนหมดเลยอ่ะ หลังจากนั้นนะพี่พุทธจะใช้ การกะเอา ก็คือ โอเคผ่านไป2นาทีแล้วตัวนี้ยังไม่ใช้ ulti เลยมีแน่นอนอะไรเงี้ย เพราะนั้นต้องฝึกใช้ต้องฝึกทำทั้งสองอย่าง ฝึกการใช้ sense ว่าเขามีหรือไม่มีกับฝึกการใช้ตัวเลขว่าเขามีหรือไม่มี ทำไมพี่พุทธถึงใช้ตัวเลขเพราะว่าพี่พุทธชอบความเป๊ะข้อมูลที่เป๊ะจะดีกว่า มันจะมีเหตุผลอย่างนี้ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าพี่พุทธเห็นว่าอาณาเขาอะทำ damage ไปแค่700 heal ไปแค่800แปลว่า 1,500 ใช่ไหมยังไม่มีนาโนพี่จะบอกทีมเลยว่าเขากำลังจะมีนาโนถ้าเราเล่นเร็วเขาจะไม่มีนาโนตอนนี้เรามีนาโนเราสามารถเล่นได้ก่อนรีบเล่น บาสก็จะคิดแล้วว่าโอเคเข้าจังหวะหนึ่ง เข้าจังหวะหนึ่ง เราต้องเล่นก่อนที่ศัตรูมีนาโนเราจะได้เปรียบ และนั่นคือเหตุผลที่ทำไมต้องนับด้วยตัวเลขเพราะมันทำให้แผนในการสั่ง มัน advance ขึ้นไปอีก มันทำให้แบบ next level ขึ้นไปอีก
In flow. The payload is advancing. Hardly ideal.
แต่ถ้าเกิดเรานับ ulti ด้วยการกะ สมมุติว่าเรานับ ulti ด้วยการกะนะ เรากะว่าเหมยมี ulti แล้ว เราบอกว่าเฮ้ยเหมยมี ulti แล้วแท้งเราเล่นลามาต้าจะเริ่มคิดในใจแล้วชิบหายแล้วเหมยมี ulti เล่นเสี่ยงไม่ได้ แต่พี่เป็นคนนับ ulti ด้วยตัวเลขพี่จำได้ว่าเหมยมี ulti ตอน damage 1,400ถูกไหมพี่บอกบาสว่า ulti เหมยกำลังจะตอนนี้ 80% แล้วยังไม่มีเล่นได้แต่ให้ระวังไว้ด้วยกำลังจะมีแล้ว บาสจะเล่นโดยที่กล้าเล่นก่อนแล้วค่อยดึงกับอีกคนนึงที่พอเพื่อนบอกว่ามี ulti แล้วแต่ว่ายังไม่มี ทำให้เขาคิดไว้ว่าเขาเล่นสุดไม่ได้ ไม่กล้าเล่นเลย พฤติกรรมการคิดของเพื่อนจะเปลี่ยนไปทันทีเมื่อข้อมูลที่เราให้อ่ะ มันเบี้ยว หรือมันไม่ตรง
Safety in numbers.
เพราะนั้นพี่พุทธเลยชอบเล่น support มากเพราะว่าพอเล่น support อ่ะมันได้คิดอะไรแบบนี้เยอะ <laughs> สวัสดีเต้าหู้ยาครับ แต่ลองสังเกตเห็นไหมว่า replay บัวตาเนี่ยเรื่องเดียวเลยที่แย่เลยอ่ะ ที่บัวทำให้ทีมไม่ได้เลยอ่ะคือถ้าแท้งเหนื่อยอ่ะ เล่นไม่ได้ทั้งทีมเลย โดยเฉพาะฝั่งกัน3ครั้ง3ครั้งเลยนะที่บัวดึงแท้งปุ๊บตายทั้งทีม เพราะฉะนั้นบัวดึงแท้งเป็นเรื่องข้อห้ามเหมือนกัน ถ้าแท้งตายปล่อยตายดีกว่าอย่าเสีย skill ดึงเอา skill ดึงไว้ช่วยคนอื่นน่าจะมีประโยชน์กว่า แต่ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจว่าดึงมาแล้วศัตรูไม่โถมเพื่อนเราตาย ก็ดึงเถอะดึงได้ไม่ได้ห้ามชนิดที่แบบอย่าทำนะทำได้ครับถ้าเรามั่นใจว่าเขาไม่ลงโทษทีมเราขนาดนั้นแต่นี่มัน rank Grandmaster ไงนี่มันคือ rank ที่ดีที่สุดในเกมไง rank เนี่ยถ้าแท้งถอย พังทั้งทีม ถ้าแท้งเสียพื้นที่พังทั้งทีมมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของ rank ระดับนี้
I have you.
เพราะฉะนั้นผมเห็นด้วยกับที่ปาลีบอกว่าบัวตานี้เก่งเป๊ะ แบก
Life protects life.
ผมดู แล้วผมเข้าใจเลยว่าทำไมปาลีถึงบอกว่าให้ลองดูบัวคนนี้ดูเขาแบกมากเล่นดีมาก แต่ข้อเสียคือทีมไม่มี damage นั่นเป็นสาเหตุที่ทำไมปาลีต้องไปเล่นเซนยต้า นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังคิดจะฝึกบัวอยู่ลองดูคลิปนี้ พิจารณาดูว่าต้องเล่นบัวยังไงแล้วก็ จะแก้ปัญหาเรื่องบัวไม่มี damage ได้ยังไงบ้างนะครับซึ่ง support อีกคนนึงต้องทำ damage นั่นเองแต่ก็ต้อง heal ด้วย นะครับ คอนเทนต์ดีนะเนี่ยอันนี้ดีนะเนี่ยอันนี้ดีนะเนี่ย